สวัสดีครับผม thapo นะครับ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ อันนี้ก็หน้าฝน EP แรกนะครับ หน้าฝน EP แรก ดูบรรยากาศหน้าฝน นี่ครับหน้าฝนนะครับ หน้าฝนบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ฝนก็ตอนนี้ฝนก็ปรอยๆนะครับ ก็ยังปรอยๆอยู่แต่ว่าไม่ตกหนักนะครับ นี่ดูสภาพอากาศบรรยากาศ น่านอนมาก แต่ว่าก็ เอา บรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เป็น ช่วงหน้าฝนแล้ว ก็ต้องทำงานนะครับทำงานหนักนะครับ ทำงานดำนาปลูกข้าวอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ว่ามันก็ ใกล้จะเสร็จกันหมดแล้วปลูกข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ ชมบรรยากาศ แต่ว่าถนนมันจะลื่นหน่อยนะครับ ถนนอะไรมันก็จะลื่นๆหน่อย โอเค วันนี้ก็มาขับรถเล่นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูหน้าฝน บรรยากาศหน้าฝน EP แรกนะครับ แล้วก็จะมี ต่อไปนะครับ จนกว่าหน้าฝนนี้จะหมด จะพาทุกคนมาดูว่าบรรยากาศตอนหน้าฝนมันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันน่าเที่ยวยังไง ดู ที่จริงถ้าเที่ยวหน้าฝนมันก็สนุกไปอย่างนะ แต่ว่ามันเสียก็คือฝนตกทางถนนมันลื่นนะครับ ข้อเสียมันก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็หาที่พักอาศัยยากนะครับ แต่ว่าหน้าหนาวถ้ากางเต็นท์ทางนี้ก็กางเต็นท์อะไรได้นะครับ ถ้าหน้าหนาว แต่ว่าหน้าฝนกางไม่ได้นะ มันเปียก นะครับ ถ้าจะกางเต็นท์อะไรก็มาพักผ่อนก็ มันก็จะ ยากๆหน่อยเดี๋ยวพาเดินลงไปเล่นข้างนู้นดีกว่า ก็มันก็จะ ไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับ มันไม่เหมือนหน้าหนาวนะครับ ถ้าหน้าร้อนมันก็ ยังไงอีกอะ ถ้าหน้าร้อนมันก็ มีแต่ควันนะครับ หมอกควันนะครับ มันไม่มีหมอกนี้นะครับ มันก็จะมีแต่หมอกควัน มันไม่มีหมอกขาวๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะแสบๆตาหน่อย แต่ว่าถ้าช่วงนี้มันก็ เย็นสบาย แต่ว่าฝนจะตก อันนั้นแหละ ข้อเสียก็คือฝนตกนั่นแหละ เดี๋ยว พาชมบรรยากาศรอบๆนะ ที่จริงชมก็มันก็ประมาณนี้แหละ ถ้าดูบรรยากาศรอบๆ มันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก แต่ว่า ถ่ายรูป ถ้าถ่ายรูปผมว่าน่าจะสวยอยู่ ดู ถ่ายรูปสวยอยู่นะครับ ปึ๊ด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 นี่รอบๆ นี่ดูรอบๆนะครับ ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแค่ใกล้ๆนะครับ ระยะการเห็นการมองเห็นก็ไม่เกิน500เมตรนะครับดู ประมาณนั้นแหละ ถ้าขับรถตามถนนมันก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนี่ ดูข้างบน เมื่อกี้ผมเดินลงมาจากที่นู่น นี่เห็น ก็จะประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็ที่จริง EP แรกก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็ พาทุกคนมาขับรถเล่นก่อน ถ้าจะ EP ต่อไปหรือว่า คลิปต่อไป ช่วงหน้าฝนก็อาจจะพาไปลุยถนนที่มันลำบากลำบากถนนที่มันมีแต่โคลนมีแต่ อันนั้นนะครับ ไปดูแบบถนนลื่นๆนะครับ แต่วันนี้ก็พามา EP แรกก็จะพามาแบบ ถนนแบบดีๆหน่อยนะครับ ถนนดีๆแบบขับรถ ใครชอบขับรถชิลๆเล่นๆก็ ไม่เน้นความเร็วนะครับ แบบ ขับรถแบบเล่นๆชิลๆนะครับ ก็สามารถมา ขับรถเล่นได้ แต่ว่าระวังก็คือถนนมันลื่น โค้งมาเยอะนะครับโค้งมันเยอะ แล้วก็ถนนมันลื่นนะครับ ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ โอเค เราก็ พาไปดู พาไปขับรถเล่นดีกว่า ตอนนี้ก็ฝนปล่อยๆนะครับ ขับรถเล่นอาจจะเปียกบ้างนิดนึงนะครับ ถ้าใครมาก็เตรียมเสื้อกันหนาวกันฝนนะครับ ตอนนี้ก็หนาวเหมือนกันนะ ฝนตก ก็ถ้าใครจะมาก็เตรียมตัวไว้ให้ดีๆนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีๆนะครับว่า เพราะว่ามันหน้าฝนนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับรถเล่นนะครับ ขับไปตามถนนนี่แหละ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศถนนแบบชิวๆอาจจะ ถ้าขับรถอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ โอเค ก็ไปดูบรรยากาศกัน